Ride and watch hentai all the time with my soul is
ไม่ทะลุ
มันต้องเป็นพื้นไม้พื้นปูนพื้นอะไรเงี้ยสีอะไรก็ว่าไป
พื้นวิทยุ พื้นวิทยุ แถวนี้แหละ
มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปไหนละเออมาอยู่ห้องนี้แหละแต่มันไปไหน
เอ็กซ์เอ็กซ์
อ้าว โคตร timing ไอ้ผาวิ่งออกมามันคงมา
ตัวนั่นเออ บอกไม่ทัน
ระวังไว้คิวด้วย
พี่จะตายพี่จะตายเพื่อนแม่งโหดเลยเพื่อนแม่ง วิ่งมา
เพื่อนมันกาด
ยิงมั่วเพื่อนแม่งมั่ว
กาดยิงโคราชดูกาดยิงโคราชกูนะคุณยิงให้หมดแม็กทุกแม็กเลย
ไอ้
ซีโฟ
โฟโฟ
รีบเปลี่ยนกระสุนแล้วไปการยิงต่อ
กาดยิงโคราช
โคราโต การยิงโคราโต
กาดยิงโคราโต
ตรงมึงอ่ะเออสวย
แต่เนี้ยไม่
เจเกอร์เจเกอร์เจเกอร์ด้านหลังเจเกอร์ด้านหลังเจเกอร์ด้านหลังเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาแพ้ดิ
ตายแล้วเหรอ เจเกอร์ด้านหลังเจเกอร์ด้านหลังเจเกอร์ด้านหลังตัวท้าย
เคมอ
แม่งเอ้ยคิวกู คิวกูคิวกูเด็กเหี้ย
ตัวสุดท้ายด้านหลัง กูพูดนานแล้วเนี่ยไม่มีใครฟังเลย
พี่ถ้าจะมาแถบว่า ไอ้มินไปแล้วขวาได้ไปแล้วขวาได้
ทำไมกูแหลกอ่ะ
กูไปแทนโอเคกูกลับไปนอนที่เดิมละ กลับไปนอนที่เดิมละ เย็ด ยิงหัวฮะเจเกอร์ยิงหัวเจเกอร์ยิงยิงยิง สนุกเลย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 
ขอแล้วกันตัวนี้ เจ็บแม่เอ้ย แฮกเกินกู
ด้วยเฮียด้วย
ลาก่อนเพื่อน
โดนกูไหลหมดเลยสัตว์3ตัว
กูบอกให้นะบิดอ่ะ ตาย โอ้ my god
กำลังปาระเบิดเลย
Op 4 eliminated.
Located a bomb. Op 4 last stop standing.
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะกู
Op 4 neutralized. Mission successful.
เอาเฮ้ย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โปซาโปซาทำ
มันลงภาพเลย
ไอ้ที่เส้นลงไปลงท่าอย่าพีกมากอย่าพีกมาก
ปาดหัวปาดหัว
Op 4 last stop standing.
กลับมากลับมา กลับมา คราวนี้กลับมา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 อย่าพีกอย่าพีก ไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาอินเสิร์ตอะไรของมึงนะเว้ยอย่าเพิ่ง
เอ้า
เออ
Friendlies victorious.
ฮะ
Hostiles eliminated.
ฮะ กูรู้มึงอย่าเหลี่ยม อุ้ย ไอคิวบังกู
Op 4 neutralized. Mission successful.
เกือบแตกกันหมดละ
ไอคิวบังกูดูนะดูนะมันเราดู ดูดิเห็นปะเห็นปะ
อืม
ตรงนั้นแหละตรงนั้นซ้ายมึงอ่ะ
ขึ้นยังไงวะ
มันขึ้นไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะ
ขึ้นได้อยู่ได้อยู่
เห็นขาไหมน่ะ สว ย
Op 4 last stop.
I got Sledge and Maverick.
ไป
เฮ้ยโดนหน้าต่างโดนหน้าต่างโดนหน้าต่างเลยโดนเลยโดนเลยมันอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
Save.
You have been spotted by hostiles.
อ้า
Fall back.
อ้า
Friendlies victorious.
Assassin's
อ้า
Hostiles eliminated.
โอ้ช็อตโคตรเฟี้ยวช็อตโคตรเฟี้ยวช็อตนี้โคตรเฟี้ยวดู
Creed อะ
นี่
Assassin's Creed
Smoke out. And then there was light.
หายแล้วตึงแน่นอนนี่เฮีย เอามันวิ่งไม่ดูหลังเลยอ่ะ
โอ้ sorry
แพนเลยแพนเลยแพนเลย ไปช่วยแพนไปช่วยแพน ช่วยก่อนได้ไหมช่วยก่อนได้ปะ ช่วยกล้องหลัง หลังเข้าหลังเข้าขวาเข้า ตรงนั้นเข้าตรงนั้นเข้าเออกระสุนกระสุนกระสุน อย่าสู้กันลีอย่าสู้กันลี รอเวลาหมดรอเวลารอเวลา สวยแจ็ค
Down to 15 seconds.
เออโอ้โหไม่โดนไงวะ
10 seconds left.
เออไม่ตาย
One op 4 remaining. One friendly operator remaining.
เร็วเร็วเร็วรีบกดรีบกดเออไม่ทันละ
ไอคิวเจ็บไอคิวเจ็บตายตัวจะตายอ่ะ
ดูโดนดูโดนให้มันดูโดน
ดูอยู่เอ้ยที่เดิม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 
มาละ
ที่เดิมที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมเลยมุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
เอาเฮีย
Op 4,
มุมเดิมมุมเดิมเล็งอยู่เล็ง
มอกู
last operator standing.
อยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
รอรอรอเหลี่ยมรอเหลี่ยมมัน
รอแพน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 
โอ้เสียดายมันเอา Super Shorty ออกไปแล้วไม่งั้นมันยิงใต้ตีน ไฟ
โดนพังยัง
แพนละแพนละแพนที่อื่นแพนที่อื่นแพนที่อื่นแพนหลังมึงอ่ะแพนหันหลังโดนอ่ะ อีกซ้ายหนึ่งอ่ะอีกซ้ายหนึ่ง
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
โอ้ไฮไลท์ได้เลยนะ
เย้ปามันอินเตอร์เชียนมัน
หมุน
เอาโดน
อินเตอร์
หมุนตัว
ปาใส่มัน
คชั่นมัน
Located the defuser.
ไม่หมุนตัวฟัน
Destroy it.
ไม่ปาโดน
มันดูวะ
ไม่เอาปาโดนใส่มันวะ
หมุน หมุนตัวฟัน
เอ้ยเมื่อกี้ไฮไลท์เลยนี่หว่า
Bomb defuser has been disabled.
ไฮไลท์ไฮไลท์
Mission successful.
สวย อุ้ย
หัวยัดแม่เกือบละ
เพื่อกากบาท
ไม่ตายได้ไงวะ
ห้องกูแตกเพราะไอ้เหี้ยนี่ อ๋อมีซิมบ้า มา
รอบ
ใครมอกูสวย
ไม่มันอยู่ในไซต์
Planting planting Go planting.
The defuser is no longer in your possession.
เอ้า
สวย
มันดาวตัวหนึ่งเห รอ
One friendly operator remaining. Op 4 eliminated.
ได้แต่แอสซิดกูอะ
กูเห็นเงาเหมือนกูเห็นเงาแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ตายตัวแต่ว่าแรก
ตายตัว ตายสอง ปากเคมอกูโดดไม่ได้
โดดได้แค่เฮีย
กูตาย มอนตี้เหรอมอนตี้นี่
เอาไม่เอาเหล็กมาวะ
มีตัวล้อหลอกอ่ะตัวล้อหลอกอ่ะตัวนั้นอ่ะ ล้อหลอกอ่ะ
ว้า
เฮ้ยเราหลอกเราหลอกได้เราหลอกได้
อ้าวเหี้ยเหี้ย
เราหลอกได้
มึงรอแล้วมึงรอแล้วมึงรอแล้ว
ได้ด้วย ได้ด้วย มันเป็นแผนใช่ไหมใช่ไหมเป็นแผนใช่ไหม
เป็นแผนเป็นแผนแต่ต้นละ
มอนตี้เก็บหนึ่งครับ
มอนตี้มึงเถื่อนเกินมอนตี้เฮีย
มอนตี้พี่ตัวตีด้วย
กำลังจ่อช่วยกำลังจ่อช่วยไม่ต้องห่วง
มอนตี้ไม่ไหวแล้วมอนตี้เปิดโปร
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
มอนตี้เก็บสี่ มอนตี้เก็บสาม มอนตี้เก็บสาม
เอาโดนใครมออย่าหาโดเฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน drop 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 ดอสปอต แบบว่าต้องรอแม่งออกกันละ all in one อะ สปอร์ตแม่งเลยมอนตี้เนี่ยเฮีย ไม่สปอร์ตละ
โอ้มีกะลีดักอยู่นี่มา
โอ้ยดูดีดูแม่งดักโอ้ ผาตกจุดนั้นอะมึงสามารถเล่นจากข้างบนได้นะ
สวยดิเฮีย
สวยสวยสวยละอย่าโดนนะ ไม่มอนตี้อะ โหนอยู่โหนอยู่โอ้เยอะมาก
เอ้ย เออ
ดูดิ
ชี้เอ้ยขอดูกล้องขอดูกล้องขอดูกล้อง
โดดโดด
มอนตี้มันจะฆ่ากัน
ใช่เหรอ
เออมันจะฆ่ากับเอ้ยมันฆ่ากับคารีอะ
เออมันจะฆ่ามอนตี้มันจะฆ่ามอนตี้มอนตี้เลย save ด้วยการเล่นมอนตี้ อย่าโดดอย่า โดดอย่าโดดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
What the fuck เฮียอะไรวะ
เรามันฆ่ากันเสร็จแล้วค่อยโดด
ไม่ไหวละ
เล่นกล้องตัวหนึ่ง
ไอ้กล้องใจโดดใจโดดโดดเลยโดดโดดนี่โดดโดดโดดนี่ให้
Your location has been compromised.
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปเข้าไป
พูดถูก
<laughs>
พูดถูก
เล่นเป็นกูเล่นไปนานแล้วไอ้เหี้ย
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
พรุ่งนี้ค่อยเล่นกัน เฮ้ย
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยโดดได้โดดโดดอีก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 กู
อยู่ข้างล่าง
mark แล้วกู mark ให้กู mark ให้ไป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 
5. 1 Op 4 remaining.
มาดิยัดแม่มาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาดิ
ไปฆ่ามันเอ้ยกูย่อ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 มันย่อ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 ย่อ
มาดิ โอ้
ไอ้ยอย่าฟัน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 มัน
ทุบโล่มันทุบโล่มัน
อย่าฟันมัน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 
15 seconds.
อ้าวเหลี่ยมกู
10 seconds left.
มันเหลี่ยม กู มันเหลี่ยมกูเด็กเหี้ยนี่เด็กเหี้ยนี่เหลี่ยมกู
5 seconds left.
ท้องได้กินข้าวมาหนึ่ง
Hostiles eliminated.
โบะ